สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้า ตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนะอย่าหอยหลอดนะ เอาช่วงนี้ FIFA Day อย่างที่บอกไปก็เป็นเบรกทีมชาติกันก็จะเริ่มเตะกันเนี่ยภายในวัน สอง วันนี้ แล้วก็ไล่ยาวไปประมาณ สอง สัปดาห์ก็ได้พักกันนิดกันหน่อยนะจ๊ะเพราะนั้นผลฟุตบอลที่น่าสนใจก็เมื่อคืนนี้มันก็น้อยมากเลยเอาไปเริ่มมาเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปกันที่ลีกเดอร์ของอัลจีแพรบเฮ้อัลจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของ ยู เอส เอ็ม เอลฮารัชนะก็เปิดบ้านถล่มโอลิมปิกมากราเน่ไป สามศูนย์ ต่อที่ฟุตบอลฟิลิปปินส์นะจ๊ะเมื่อคืนนะมาฮาริก้านะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้มานิลาดิเกอร์ไปยับเยิน หนึ่งห้า ปิดท้ายกันที่ดิวิชั่นหนึ่งของอาร์เมเนียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้พิวนิกทีมสองนะก็เฉือนชนะอารารัตเบาเบาอารารัตตอนเมาไป สามต่อสอง นะจ๊ะอ่านั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะทีนี้ไปดูข่าวคราวทางการลูกหนังกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่เรื่องราวของพวกพี่พรีก่อนเลยกันแล้วกันนะจ๊ะพี่มือมาหามตั้งนั้นจะไปครับผมจะไปการเรื่องวิจารณ์วิจารณ์ไปเก็บเลย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะการต่อสัญญาใหม่ของบังโมโมซาลายักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะนายจ๋ายังคาราคาตุงอยู่นี่ย่างเข้ากลางเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะเอายังไงอย่างนั้นอย่างนี้หลายฝ่ายก็มองว่าเดี๋ยวพอเข้าเดือนมกราเนี่ยเจรจาจะยากแล้วเพราะเหลือสัญญาแค่หกเดือนและการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นแบบฟรีๆช่วงจบซีซั่นนี้ก็เป็นได้เมื่อบังโมเนี่ยหมดสัญญานะจ๊ะล่าสุดนะเอเย่นคนเก่งของบังโมอย่างรามี่อับบาสเนี่ยนะก็ออกมาโพสต์ชมลูกค้าของตัวเองนะจ๊ะบอกว่านี่คือผู้เล่นที่เก่งและดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดในโลกแล้วนะท่ามกลางอนาคตที่ยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่ว่าจะอยู่หรือจะไปจากพวกพี่พรีนั่นเองนะจ๊ะมันแปลกตรงไหนรู้ไหมนี่เป็นการโพสต์ชมโมซาร่าครั้งแรกในรอบเกือบสองเดือนฟังแปลกๆไหมฟอร์มดีมาตลอดเลยไม่โพสต์มาโพสต์ในช่วงเวลากลางเดือนพฤศจิกายนซึ่งก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะมีการเจรจาต่อสัญญากันเกิดขึ้นเพราะถ้าหลุดจากเดือนนี้ไปเข้าธันวาคมจะเตะกันปุ๊บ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 โอกาสต่อสัญญามันยากนั่นเองนะจ๊ะโดยอับบาสเนี่ยนะก็ใช้การแชร์นะเป็นแชร์โพสต์จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะเป็นตารางการมีส่วนร่วมกับประตูมากสุดในฤดูกาลนี้ก็คือโมซาลาห์ที่ สิบสี่ ประตูแซงเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์ที่ทำไว้ สิบสอง ประตูในการมีส่วนร่วมนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็แคปชั่นสั้นๆ best player in the world หรือว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าการโพสต์แบบนี้มีความหมายมีนัยยะอะไรหรือเปล่าสำหรับรามี่อับบาสเอเย่นของบังโมนะจ๊ะโดยตอนนี้เนี่ยเขาลือกันอ่ะฟังหูไว้สองหูนะเรื่องนี้นะ The Mirror เขาบอกว่าตอนนี้โมซาลาห์กับรามี่อับบาสเจรจากับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วและต้องการสัญญา สอง ปีเป็นอย่างน้อย สอง ปีเป็นอย่างน้อยนะโมซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม ถ้าได้อีก สอง ปีก็จะเป็น สามสิบสี่ ย่าง สามสิบห้าเนี่ยนะและเขาบอกว่าจะเจรจาเพิ่มเติมในเรื่องของค่าเหนื่อยที่ไม่อยากให้ลดลงจากเดิมที่ได้เกือบ สี่แสน ปอนด์อยู่ตอนนี้เนี่ยนะไม่อยากให้มันลดลงมาจนน่าเกลียดนะจ๊ะโดย สอง สัปดาห์ตรงนี้ฟีฟ่าเดย์เนี่ยเขาบอกว่ารามิอับบาสโมซาลาห์และทีมงานบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลจะเจรจากันให้ตกผลึกว่าตกลงจะเอายังไงจะต่อสัญญาหรือจะปล่อยย้ายฟรีหรือจะขายในเดือนมกราคมนี้ซึ่งไอ้ choice หลังสุดเนี่ยจะทำว่าไม่เกิดขึ้นหรอกเต็มที่ก็ปล่อยหมดสัญญาในช่วงมิถุนายนปีหน้านั่นเองนะจ๊ะอ้าวรอดูกันว่าบังโมจะไปยักหน้าและไปยักเอวที่ไหนต่อหรืออยู่ที่แอนฟิลด์ต่อนะจ๊ะนายจ๋ายักหน้ายักไหลอ้าวอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่ช่วงหลังเนี่ยก็อาการดีขึ้นฟอร์มดีขึ้นและเป็นกองหน้าที่ต้องบอกว่าเป็นกล่องจุ่มของจริงนะสำหรับเดอะกาชาปองนะจ๊ะดาวินนูนเยสหรือว่าน้องนูนนั่นเองนะล่าสุดก็เปิดเผยเปิดเผยว่าเขาเนี่ยกำลังมีความสุขกับการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากๆเลยแถมตอนนี้ก็กลับมายิงประตูได้แล้วด้วยนั่นเองนะในเกมที่เอาชนะวิลล่าได้ สองศูนย์ ประตูเบิกร่องนะแตะหลบเอมี่มาร์ติเนสแล้วก็เตะข้ามตัวมาร์ติเนสเข้าไปนั่นเองนะโดยเดอะกล่องจุ่มบอกแบบนี้ว่าเออตอนนี้นะฮะนูนรู้สึกว่านูนมีความสุขที่ได้เล่นนะพี่นะนูนมีความสุขที่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลได้เพิ่มอีกลูกนึงตอนนี้ทุกคนในทีมเนี่ยกำลังทำเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะนั้นเนี่ยเกมรุกเนี่ยเราก็ต้องยกระดับแล้วตอนนี้นูนคิดว่าเราเก่งกันมากเลยนะนูนมีความสุขจริงพี่เหมือนที่นูนบอกกันแหละนูน happy สุดๆไปเลยที่ทีมเราไปได้ดีไปได้สวยและโชว์ให้แฟนบอลได้เห็นตอนลงสนามนั่นเองว่าเราทำได้ดีนะตอนนี้เราต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักกันต่อไปนะพี่นะเรายังไม่ได้คว้าแชมป์อะไรเลยยังไม่ได้ชนะอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันในฤดูกาลนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยมันเหลือเรื่องราวระยะทางอีกยาวไกลในเส้นทางการไปคว้าแชมป์นั่นเองในซีซั่นนี้อ่าก็ถือว่าพูดได้ดีให้สัมภาษณ์ได้ดีมากนะสำหรับดาวินเดอะกาชปองกล่องจุ่มนูนเยสนะจ๊ะเอาไปดูเรื่องที่น่า ปรบมือกันหน่อยก็แล้วกันนะของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมจอมยั่วจอมโมโหจอมยียวนกวนประสาทของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติโปรตุเกสนะจ๊ะล่าสุดบินกลับไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะที่จะเจอกับโปแลนด์ในวันศุกร์เนี้ยเขาอาศัยนั่งสายการบิน EasyJet นะไปลงที่ลิสบอนร่วมกับดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายแบ็คขวาขวัญใจอาจารย์กุ๊ก เอ็น อาร์ นะจ๊ะก็นั่งไปด้วยกันแบบพี่ก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นักเตะจากแมนยูไนเต็ดเพราะต้องการจะไปให้เงียบที่สุดแล้วก็ใช้เวลาเดินทางให้น้อยที่สุดนั่นเองนะแต่กลายเป็นว่าการเดินทาง flight นี้มีเรื่องน่าตกกระจายนั่นคือมีผู้โดยสารเนี่ยนะหมดสติในช่วงเวลาที่บรูโน่เดินไปเข้าห้องน้ำที่ท้ายเครื่องเนี่ยนะสุดท้ายบรูโน่ก็ต้องตะโกนเรียกแอร์ว่าเฮ้ยมาเลยเนี่ยใครก็ไม่รู้เป็นลมอยู่ตรงนี้นะก็เลยรีบมาเลยรีบมาเลยตอนนี้นะพนักงานสจวตแอร์มาเลยมาช่วยกันแล้วซูซานลอสันเนี่ยเขาบอกเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบิน flight นี้เนี่ยนะก็บอกแบบนี้ว่าบรูโน่เนี่ยกำลังเดินไปที่ห้องน้ำด้านหลังของเครื่องนะแล้วก็ก็เห็นเขาก็เลยร้องเรียกขอความช่วยเหลือนั่นเองนะทำให้ทุกคนเนี่ยบรรดาลูกเรือวิ่งไปเพื่อช่วยเหลือคนที่หมดสติอยู่ตรงนั้นและบรูโน่เนี่ยก็พาผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นมานั่งนะแล้วก็อยู่ดูจนแน่ใจว่าผู้ชายคนนี้ไม่เป็นอะไรมากในช่วงเวลา ห้า ห้าถึงสิบ นาทีตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ต้องบอกเลยว่าบรูโน่น่ารักและถ่อมตัวมากๆนะเขาไม่ได้สนใจเลยว่าเขาคือบรูโน่เดอะยัวกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดนะซุปตาทีมโปรตุเกสเขาแค่ต้องการช่วยผู้ชายคนนั้นให้รอดจากการหมดสตินั่นเองนะทั้งบรูโน่และดาโลก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์แต่สุดท้ายพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนบน flight นั้นก็เลยรู้เลยอ้าวเดอะยัวนี่ว่าก็ไปขอถ่ายรูปกันใหญ่เลยนั่นเองนะอ้าวตามนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่แม่เรื่องราวดีๆมันมีเยอะเหลือเกินแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงฟอร์มหลุดนี่ก็น่าเขกกบาลนะสำหรับบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงนะจ๊ะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ้าวไปดูกันที่พี่บ่าวเกษมวิโรจน์หรือว่ากาเซมิโร่กันบ้างนะจ๊ะมิดฟิลด์ตัวกลางของทีมชาติบราซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย สามสิบสอง ปีเนี่ยนะหรือว่าแหมช่วงหลังนี้ต้องบอกว่าออกแนวตุ้ยๆนะเพราะกินแซบกินร่อยจังหู้เนี่ยนะเจ้าตัวยืนยันว่าฤดูกาลเนี้ยเฮ้ยพี่บ่าวเล่นดีนะน้องนุ้ยเออพี่บ่าวเล่นดีมากเลยก็มีเละอยู่เกมเดียวที่พี่เล่นไม่ดีก็คือแดงเดือดนั่นแหละที่แพ้ลิเวอร์พูลไป ศูนย์สาม นั่นนะเมื่อต้นเดือนกันยานะเกมเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นนี่นะพี่บอกเลยทุกคนเห็นแล้วนะว่าพี่เองพี่เสมคนนี้พลาดแค่เกมเดียวกับลิเวอร์พูลในแดงเดือดที่เล่นแย่ถูกไหมทุกคนเห็นหรือเปล่าเกมนั้นแหละหรือว่าทั้งฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะเราเนี่ยเล่นกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพี่เสมมองว่าเราก็ยังมีฤดูกาลที่พอใจได้เราค่อยๆเติบโตพัฒนาไปนะพี่เสมเนี่ยอยากช่วยน้องๆในทีมให้เต็มเหนียวเลยนะบรรดาโค้ชสตาฟโค้ชหรือผู้จัดการทีมคนใหม่นี่นะพี่เสมอยากช่วยแมนยูไนเต็ดได้เติบโตเหมือนที่พี่เสมเติบโตนี่ตอนมาวันแรกพี่เสมใส่เสื้อไซส์ L นี่ตอนนี้พี่เสมเติบโตแล้วใส่สอง เอ็กซ์ แอล แล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นนี่ทุกคนรู้ดีงานของพี่เสมคือทำอะไรเพราะนั้นพี่เสมพลาดเกมเดียวแดงเดือดที่เหลือพี่เสมว่าพี่เสมโอเคนะฝากด้วยตอนนี้ สอง เอ็กซ์ แอล แล้วฝากทีมงานเสื้อแมนยูไนเต็ดด้วยมีโอกาสขึ้นไปถึง สาม เอ็กซ์ แอล เพราะล่าสุดนี่คั่วกลิ้งหมูของแม่นี่ร่อยจังหู อันนั้นคือพี่บ่าวเกษมวิโรจน์นะจ๊ะซึ่งก็ออกมายอมรับว่าห่วยแตกจริงๆในเกมแดงเดือดแต่ที่เหลือนี่ก็ถือว่ากล้อมแกล้มแล้วก็เป็นฤดูกาลที่พอจะอยู่ในเส้นทางที่คาดหวังได้บ้างเล็กน้อยนะถ้ายังยกระดับไปแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบเกมที่ผ่านมาตลอดสี่เกมในยุคของรุดฟานิสรอยกุนซือรักษาการนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูกันที่หนึ่งคนนะที่สนับสนุนสโมสรแมนยูไนเต็ดในการแยกทางกับรุดฟานิสรอยนั่นคือตำนานน้ำหมีอย่างเท็ดดี้เชอริงแฮมนั่นเองนะจ๊ะอดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดชุดทริปเปิลแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยสโมสรยูไนเต็ดทำถูกแล้วกับการแยกทางกับรุดฟานิสรอยเรเนอร์ฮาร์กแล้วก็ทีมงานชาวดัตช์อีกสองคนนั่นเองนะจ๊ะโดยเท็ดดี้บอกแบบนี้หลังจากที่รูเบนเดอะหนวดอโมริมเนี่ยนะกุนซือคนใหม่ของยูไนเต็ดในวัยสามสิบเก้าปีพาสตาฟโค้ชมาอีกห้าคนนะในการจะมาทำงานที่ยูไนเต็ดก็เลยไม่มีที่ว่างสำหรับรุดฟานและเรเนอร์ฮาร์กรวมไปถึงโค้ชอีกสองคนที่เหลือนั่นเองนะจ๊ะโดยเชอริงแฮมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับแฟลชสกอร์แบบนี้ก็บอกว่าเออน้ำหมีว่านะมันไม่เรื่องอะไรผิดพลาดเลยน้องรูเนี่ยนะเขาก็เป็นโค้ชเขามีผู้ช่วยเข้ามาก็เรื่องปกติในการแยกทางกับน้องม้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ก็มาเพราะทีมงานของเขานั่นแหละและน้องรูเนี่ยนะหรือน้องหนวดเนี่ยมันมาด้วยโปรไฟล์ที่ยอดเยี่ยมเลยเพราะนั้นมันก็ต้องเรียกร้องสิ่งที่มันต้องการนั่นแหละและถ้าเขาไม่รู้จักรุดหรือว่าน้องม้าของพี่หมีเนี่ยนะไม่รู้จักบุคลิกกันทีเนี้ยมันก็ไม่รู้มันจะมีการขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่านะเพราะนั้นเวลาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเขาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ต้องไปแคร์ว่าสโมสรจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้ก็จบตรงนี้ตัดจบกันไปกันละกันเพราะนั้นสโมสรก็ถือว่าทำได้ดีแล้วในเรื่องนี้อ่ะตามนี้อ่ะนั่นก็คือ ความคิดเห็นของน้ำหมีเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมนั่นเองนะจ๊ะโดย สี่ คนที่ออกจากยูไนเต็ดไปก็มีรูไฟเซรอยนะเรเนอร์ฮาร์กนะเยเลเทนรูเวล่าแล้วก็อีกคนเนี่ยเป็นปีเตอร์โมเรลนั่นเองนะจ๊ะก็แยกย้ายสลายโตไปตามเส้นทางของตัวเองส่วนบรูโน่โมริมก็จะพาสตาฟของเขาเข้ามา ห้า คนนั่นเองนะเอาอีกหนึ่งคนนะที่ไม่ได้ย้ายไม่ได้เด้งไม่ได้แยกทางกับยูไนเต็ดตามที่รุดฟ้าและเพื่อนๆต้องเด้งออกไปเพราะการมาของรูเบนโอโมริมนั่นคือดาเรนเฟลเชอร์นะจ๊ะอดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะถูกรายงานจาก บี บี ซี Sport ว่าเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยดีและไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานกับทีมชุดใหญ่ขนาดนั้นเพราะเจ้าตัวเนี่ยนะอยู่ในฐานะทีมงานโค้ชที่คอยประสานระหว่างทีมอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่นั่นเองนะก็คือง่ายๆว่านักเตะอะคาเดมี่คนไหนเข้าตาก็เฟลเชอร์เนี่ยจะทำรายงานแล้วก็มอบให้กับกุนซือของยูไนเต็ดเพื่อดึงขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วก็โอกาสในการลงสนามทีมชุดใหญ่ต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ บี บี ซี Sport เขาบอกว่าตอนนี้นะสี่คนอย่างที่จะนำเซาซีไปข่าวที่แล้วเนี่ยไปหมดแล้วและทีมงานของอโมริมเนี่ยก็เข้ามา ห้า คนก็คือคาร์ลอสเฟร์นันเดสนะอาเดลิโอคันดิโดเปาโลบาเรราเอมิเนลเฟโรแล้วก็ฮอเก้วิลตาวนะจ๊ะส่วนเฟเชอร์ก็จะเป็นตัวประสานระหว่างอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่นั่นเองนะอ้าวเคลียร์นะคนนี้ยังอยู่นะจ๊ะไปดูกันที่เดอะบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสี่ อย่างโรดรีกันบ้างนะจ๊ะกองกลางทีมชาติสเปนที่เจ็บหัวเข่าพักยาวทั้งฤดูกาลไปเนี่ยนะในวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยนะเริ่มจะดีขึ้นและตั้งเป้าเลยเป้าตั้งหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะกลับมาลงสนามอีกครั้งให้กับซิตี้ในช่วงฤดูกาลนี้จะไม่ยอมทิ้งฤดูกาลนี้ไปเด็ดขาดนะโดยโรดรีเนี่ยก่อนหน้านี้ถูกวินิจฉัยว่าจะต้องพัก หกถึงเก้า เดือนนั่นคือปิดฉากซีซั่นนี้เรียบร้อยนะเจ้าตัวสัมภาษณ์กับโกเปแบบนี้เขาบอกว่าดรีว่าฤดูกาลนี้มันยาวนานมากเลยนะเดี๋ยวมันจะมีศึกสโมสรโลกอีกนะสุดท้ายนู่นน่ะไปจบ สิบสาม กรกฎาคมเพราะนั้นน่ะดรีมั่นใจว่าดรีจะกลับมาลงสนามให้ทันก่อนจบฤดูกาลนี้นะตอนนี้ดรีเดินได้แล้วนะและดรีรู้สึกว่าดรีแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะกาบี้เองเนี่ยรุ่นน้องของดรีในทีมชาติสเปนและบาร์ซ่าเนี่ยบอกว่าอยากลงเล่นฟุตบอลแต่ตอนนี้ในมุมมองของดรีในวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยดรีมองต่างเลยดรีมองว่าอยากจะฟื้นฟูร่างกายให้ครบถ้วนพักผ่อนได้เต็มที่แล้วก็ฟิตปึงฟิตปังก่อนจะกลับลงสนามให้ได้ภายในฤดูกาลนี้อันนั้นคือเป้าหมายของโรดรีที่เขาเป้าตั้งตั้งเป้าเอาไว้นะจ๊ะอีกหนึ่งคนนะที่ออกมาฟาดงวงฟาดงาหลังการแพ้รวด สี่ นัดติดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้านั่นคือรูเบน ดีอาร์สนะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวยอมรับเต็มปากว่าโอเคละซิตี้ตอนนี้กำลังเป็นเสือลำบากนะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากเย็นมากแต่การลุ้นแชมป์ยังอีกยาวไกลและคนที่ตั้งแง่นะตั้งข้อสงสัยในตัวของบริซิตี้ว่าเฮ้ยจะเป็นแชมป์ได้หรือเปล่าอิ่มตัวแล้วมั้งคว้าแชมป์มาสี่สมัยฟอร์มหลุดลุ่ยทำแบบนั้นต่อไปเดี๋ยวพวกเขาจะพิสูจน์ให้เห็นเองนั่นเองนะจ๊ะโดยตอนนี้ซิตี้ตามหลังจ่าฝูงอย่างพวกพิพรีลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกหลังเตะ สิบเอ็ด นัดอยู่ ห้า คะแนนนะถือว่าเยอะมากนะแล้วก็แพ้ สี่ เกมติดไล่เรียงมาเลยอย่างที่ดำเซาซีฟังเนี่ยนะเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าโอเคพี่อาร์ตบอกเลยนะอยากจะสงสัยในตัวพวกเราใช่ป่ะตามสบายแต่ตอนนี้ไม่มีทีมไหนหมดลุ้นแชมป์นะมันเป็นการแข่งขันระบบลีกระยะยาวนี่เพิ่งผ่านหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ของซีซั่นเท่านั้นเองเพราะนั้นมันมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้ในช่วงที่เหลือนะโอ้ยอาร์ตบอกเลยนะ อาร์ตและผู้เล่นซิตี้รู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีเรารู้เหมือนกันว่าฤดูกาลนี้มันจะบ้าคลั่งแน่ๆในแง่ของการรักษาร่างกายในแง่ของการฟื้นฟูสมรรถภาพอะไรแบบนี้ตอนนี้เราต้องรับมือให้ได้ซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่ายากนะย้ายมาร่วมทีมเมื่อสี่ปีก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะมันก็ตอบยากนะซีซั่นที่แล้วก็ยากลำบากตอนช่วงคริสต์มาสถูกไหมแม้แต่ปีก่อนนู้นที่เราได้สามแชมป์เนี่ยเราก็มีช่วงเวลาอึดอัดเหมือนกันมันเรียกกันว่าเดือนมกราที่มืดมนอนนทการนั่นเองนะเพราะนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วสถานการณ์เป็นยังไงซิตี้จะกลับมาให้ได้นั่นคือการแสดง character ของพวกเรารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวสามัคคีกันเมื่อเจอเรื่องยากๆเราจะทำได้อีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นได้โปรดสงสัยในตัวพวกเราโอ้โหฟันฟาดใส่แฟนบอลที่ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้หมดแล้วมั้งซิตี้แพ้สี่เกมติดอย่างนั้นอย่างนี้ดิอาสบอกแบบนี้นะจ๊ะเอาไปดูกันที่เอนโซเฟร์นันเดสหรือว่าเอนเล็กนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกเนี่ยนะที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีนะเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นค่าตัวหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เนี่ยแพงมากนะแล้วก็ลงเล่นได้อย่างน่าประทับใจแต่ว่ามาในฤดูกาลนี้กลายเป็นตัวสำรองไปเว้ยเพราะว่าโรเมโอนีเวียเฮ้โรเมโอลาเวียนะจ๊ะกองกลางอีกหนึ่งคนเล่นร่วมกับมอยเซสเดอะแพงที่สุดไกเซโดได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้เกมรับในแดนกลางเนี่ยโอ้โหมันสมดุลมากข้างบนนี่เล่นเกมรุกไปเลยเดี๋ยวสองตัวนี้ลาเวียกับมอยเซสเดี๋ยวเก็บให้หมดต่างจากตอนที่เอนโซลงสนามที่มันไม่มีสมดุลมากพอนะนั่นทำให้วิลเลียมกาลาสอดีตตำนานกองหลังพรีเมียร์ลีกที่เล่นในทีมในลอนดอนมากสุดนะเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์มันเล่นครบเลยเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเอนโซอาจจะไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้นะจ๊ะโดยกาลาสสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืมกันว่านะน้องเอ็นเล็กเนี่ยนะแม่งก็แตกต่างนะพูดไปพูดมาเนี่ยเขาเป็นนักเตะฝีเท้าดีแหละแต่ก็รู้กันอยู่พรีเมียร์ลีกมันไม่ได้งานง่ายๆมันยากพรีเมียร์ลีกไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วมันไม่ได้เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกคนเขาต้องเพิ่มความฟิตมากกว่านี้นะต้องทำอะไรมากกว่านี้ tempo speed บอลต้องเร็วกว่านี้ต้องวิ่งมากขึ้นและต้องสม่ำเสมอด้วยนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเขาดูเล่นยากมากเลยนะแล้วเราทำไงอ่ะจะเรียกร้องยังไง assist เหรอยิงประตูเหรอหรือให้เล่น box to box วิ่งไล่บอลแบบบ้าคลั่งเขาทำได้หรือเปล่ากันก็ไม่แน่ใจเพราะนั้นเนี่ยนะฤดูกาลนี้น้องเอ็นเล็กเนี่ยตกที่นั่งลำบากอยู่พอสมควรกับการเรียกฟอร์มเก่งกลับมาโดยที่ไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงให้กับเชลซีอ่าก็ถือว่าพูดถูกนะในมุมเจ๊ดำเอนโซเฟร์นันเดสเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปจริงโอเคอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวจะหย่ากับภรรยาห่างจากลูกอะไรแบบนี้แต่พอเป็นโรเมโอลาเวียกับมอยเซสไกเซโดเฮ้ยมันหนักมันแน่นมันเอาอยู่อ่ะพอเป็นเอนโซปั๊บมันจะโบโบหน่อยหวงหวงหน่อยอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาแฟนเชลซีว่าไงไหนลองบอกหน่อยสิสำหรับแฟนฐานอากาศขาดรักทุกคนนะจ๊ะเรื่องของเอ็นเล็กนะไปต่อกันที่ซานโดรเดอะกาบอนโตนาลีนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอิตาลีของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะในวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยเจ้าตัวลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยไปแค่สิบสองนัดนะก่อนจะโดนแบนนานปีแล้วเนี่ยสิบเดือนเต็มๆนะแล้วก็กลับมาลงสนามได้ครั้งเนี่ยโดยโตนาลียอมรับโอ้โหซาบซึ้งตรึงจิตตรึงใจซาบซึ้งแบบหมดจิตหมดซวงเลยว่าแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยน่ารักมากไม่เคยต่อว่าเขาไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์เขาเสียหายในช่วงเวลาที่เขาโดนแบนเพราะติดพนันฟุตบอลนะจ๊ะโดยเดอะกาบอลรายนี้เนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าอืม โอ้แฟนๆนิวคาสเซิลน่ารักกับโตมากเลยพี่ ตอนที่โตโดนแบนเนี่ยมันเหนือความคาดหมายนะ โตอยากจะกราบขอบคุณแฟนนิวคาสเซิลทุกคนเลยที่ไม่ตัดสินโต ไม่วิพากษ์วิจารณ์โต และไม่ติฉินนินทาด่าโตนะ ตอนที่โตไปดูบอลในสนามอ่าเซนต์เรืองศักดิ์พาร์คเฮ้เซนต์เจมส์พาร์คแบบที่ไม่ได้ลงเล่นเนี่ยนะ ทุกคนไม่เคยวิจารณ์ในโตเลย โตไม่ได้ยินเสียง chit chat Saturday นินทาอะไรมาเลย จับมือโตนะ ให้กำลังใจโต บอกให้โตกลับมาช่วยทีมให้โดยเร็ว เพราะนั้นเนี่ยมันกินใจโตมากๆเลย เพราะโตไม่ได้คิดว่าเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยโตก็เลยไปกาเพิ่มอีก สอง ชุดเฮ้ยอันนี้ยาวเล่น ก็ถือว่าทำได้ดีกับทั้งซานโดโตนาลีแล้วก็แฟนบอลของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะจ๊ะถ้อยทีถ้อยใส่กันเนาะเอาไปดูอีกหนึ่งกุนซือเนื้อหำ <coughs> เนื้อหอมนะจ๊ะอย่างเดวิดฮัมมอยในหลังจากว่างงานนะอำลาตำแหน่งจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อจบฤดูกาลที่แล้วตอนนี้ก็ยังว่างงานอยู่นะ แต่ตอนนี้เขาบอกกันว่ามี สี่ ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะที่พร้อมจะใช้บริการเดวิดฮัมมอยนี่นะโดย The Chosen One เนี่ยอดีตกุนซือของแมนยูไนเต็ดเนี่ยในวัย หกสิบเอ็ด ปี ตอนนี้อาจจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งรายงานจาก Talk Sport ก็บอกว่าตอนนี้มี สี่ ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะก็คือคริสตัลพาเลซนะมีวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ที่เตรียมจะเจรจาดึงเดวิดฮัมมอยไปคุมทีมเพื่อพาทีมหนีตายหนีตกชั้นในฤดูกาลนี้นั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเดวิดฮัมมอยจะเลือกทีมไหนจะเสี่ยงมาลัยไปที่วูฟเซาท์แฮมป์ตันพาเลซหรือเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองจ้ะโอ้โหเนื้อหอมเหลือเกินพระคุณ ไปต่อที่คนว่างงานอีกหนึ่งคนอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดหรือว่าพี่แหลมตำนานกองกลางจอมซันโวของฐานอากาศคารักเชลซีนะจ๊ะล่าสุดใกล้จะได้ตำแหน่งกุนซืออีกครั้งแล้วกับช้างกระทืบโรงโคเวนทรีซิตี้นั่นเองทีมดังในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะจ๊ะที่ปัจจุบันอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางนะมี สิบหก คะแนนจาก สิบห้า เกมเนี่ยอยู่ห่างจากโซนตกชั้นในแชมเปี้ยนชิพที่จะลงไปลีกวันเนี่ยแค่แต้มเดียวนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยดักคิงนะเจ้าของทีมโคเวนทรีเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาเปิดสัมภาษณ์แล้วก็มีแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาสัมภาษณ์งานนะจ๊ะเพื่อจะมารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของโคเวนทรีต่อจากมาร์คโรบินที่โดนปลดออกไปนั่นเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังคุมทีมมานาน เจ็ด ปีนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะแลมพาร์ดก็มีข่าวว่าจะไปคุมโรม่านะมีข่าวว่าอาจจะว่างงานสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้มาแรงเหลือเกินกับกระแสที่จะไปทำงานในถิ่น ซี บี เอส Arena ของ Coventry City นั่นเองนะจ๊ะเอาก็น่าจะจบกันภายในวัน สอง วันนี้แหละนะเดี๋ยวจะนำตามเซาซีให้สำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดหรือว่าพี่แหลมอ้าวต่อที่แอนโทนีเดอะธรรมดาเอแลงกานะจ๊ะปีกทีมชาติสวีเดนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะจ๊ะฤดูกาลนี้เนี่ยนะสิบสอง นัดทำไปแล้วสองแอสซิสต์และฟอร์มดีมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากช่วยให้เจ้าป่าเดียวกันเนี่ยนะอยู่อันดับที่ ห้า ของพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะจ๊ะแต่ไม่ติดทีมชาติสวีเดนในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกที่จะเจอกับสโลวาเกียและอาเซอร์ไบจันสองเกมในเดือนพฤศจิกายนแบบนี้เล่นเอายอนดาวโทมัสเซนกุนซือชาวเดนมาร์กของทีมชาติสวีเดนเนี่ยตกกระจายเลยเพราะว่าโทรไปหาเอเลงกาเอเลงกาแม่งไม่รับสายจังงั้นสงสัยโดนบล็อกไปแล้วมั้งเพราะเขาบอกแบบนี้ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยเอเลงกาก็ติดทีมไปแต่ไม่ได้ลงเลยทั้งสองนัดหลังจากนั้นเนี่ยนะมีการเลี้ยงฉลองในทีมเอลังกาก็หนีกลับก่อนไม่อยู่กับเพื่อนร่วมทีมซึ่งสื่อในสวีเดนอย่างฟุตบอลสกานาเลนเนี่ยเขาก็รายงานว่าเอลังกาไม่พอใจยอนดาวโทมัสสันที่ไม่ส่งเขาลงสนามไม่พอแถมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกในช่วงฟีฟ่าเดย์พฤศจิกายนก็ไม่เรียกเขาติดทีมเขาก็เลยไม่รับสายโทมัสสันนั่นเองนะจ๊ะโดยยอนดาวโทมัสสันให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าอื มเอแลงกาก็ไม่ได้โทรหายอนนะส่วนยอนเนี่ยโทรหาน้องมันหลายรอบแล้วแต่โทรยังไงก็โทรไม่ติดโทรติดมันก็ไม่รับเพราะนั้นเนี่ยนะการโทรหาแล้วเขาไม่รับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากๆไม่รู้สิยอนว่าไอ้น้องก้าอาจจะกำลังยุ่งอยู่นะแต่ไม่เป็นไรใครที่อยากติดทีมชาติสวีเดนเนี่ยเราเปิดกว้างเสมอนั่นแหละเพราะนั้นเนี่ยใครอยากรู้ว่าทำไมเอลังกาไม่รับสายของยอนก็ไปถามเขาเองก็แล้วกันนะตอนนี้เรื่องภายในทีมมันควรจบแค่ในทีมอนาคตของเอลังกาและทุกคนที่ไม่ติดทีมในชุดนี้ยังสามารถกลับมาติดทีมชาติสวีเดนได้เสมออ่ามีฟาดเล็กๆว่าอยากรู้ไปถามเอลังกาเองแต่ก็เปิดช่องไว้ว่าครั้งหน้าอาจจะเรียกมาติดได้นะจ๊ะสำหรับแอนโทนีเดธรรมดาเอลังกานะไปดูอีกหนึ่งคนที่เป็นคนซวยสุดๆในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะไม่ใช่บอสของดีไอคอนแต่อย่างใดนั่นคือเดวิดคูดนะจ๊ะผู้ตัดสินชาวอังกฤษนะล่าสุดที่โดนพีกมลหรือว่าโปเกมอนเนี่ยนะหน่วยงานผู้ตัดสินเนี่ยสั่งพักงานไปเรียบร้อยหลังจากคลิปหลุดของเขาเนี่ยโผล่บนโซเชียลนะซึ่งเจ้าตัวใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมด่าทอไปยังสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เย้ยคล็อปอดีตกุนซือ The Normal One ของพวกพี่พรีนั่นเองนะจ๊ะแต่เรื่องนี้ไม่จบนะรายงานจากเดอะไทมส์เขาบอกว่าตอนนี้ เอฟ เอ หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ลงมาสอบสวนเช่นเดียวกันและอาจจะโดนลงโทษเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้พรีเมียร์ลีกนะแล้วก็พีกมลเนี่ยแบนเดวิดคูดแบบไม่มีกำหนดแล้ว เอฟ เอ ก็จะลงมาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะและมีหนำซ้ำนะเขาบอกว่าตอนนี้ฟีฟ่าและยูฟ่าเองก็แบนเดวิดคูดจากการตัดสินฟุตบอลทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์พฤศจิกายนนี้เป็นไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะอ่ะก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วอนาคตของเดวิดคูดจะหนักถึงขั้นต้องแขวนนกหวีดไปทำอาชีพอื่นเลยหรือเปล่านะจ๊ะไปดูอีกข่าวที่อ่านแล้วก็ตกกระจายนะสำหรับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือหัวสวยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะตกงานได้ไม่กี่วันนะล่าสุดเป็นข่าวกับโรม่าทีมดังแห่งกรุงโรมในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ๊ะเมื่อคอริเอเล่เดโลสปอร์ตและกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานตรงกันเลยว่าตอนนี้แดนและแรนฟรีกินเจ้าของทีมโรม่าเนี่ยกำลังจิ้มนิ้วเลือกไประหว่างสองคนนี้นะฟังหูไว้สองหูนะแกรมพอตเตอร์อดีตกุนซือของไบรตันและเชลซีกับเอริกเทนฮากอดีตเทรนเนอร์ของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้อีวานยูริชโดนปลดออกไปเรียบร้อยก็มีชื่อของแฟรงค์แลมพาร์ดดานิเล่เดรอสซี่เอริกเทนฮากนะคลาวดิโอลาเนียรี่แกรมพอตเตอร์อะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะแต่เขาบอกว่าตอนนี้โอกาสที่จะออกไปที่เดรอสซี่เนี่ยมีสูงเลยนั่นเองนะเพียงแต่ว่าเจ้าของทีมเนี่ยก็มองว่าการเรียกกลับมาเหมือนไปง้อเดรอสซี่หรือเปล่าส่วนการจะแต่งตั้งคนใหม่อย่างคลาวดิโอลาเนียรี่ซึ่งเป็นกุนซือขัวเท่าเนี่ยอาจจะตกยุคไปหรือเปล่าก็เลยเหลือแค่แกรมพอตเตอร์กับเทนฮากแต่ในรายของเทนฮากเนี่ยเขาบอกว่ามีความลำบากเล็กน้อยเพราะว่าค่าเหนื่อยที่รับกับยูไนเต็ดก่อนโดนปลดเนี่ยปีละเก้าล้านปอนด์นะหรือประมาณสิบเอ็ดล้านยูโรนั่นเองซึ่งมันสูงมากสำหรับการเป็นโค้ชในอิตาลีนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูนะเร็วๆนี้น่าจะได้กุนซือคนใหม่ถ้าเป็นเทนฮากมานี่แจ๋วเลยนะจะได้แหมมีทีมให้ติดตามอีกทีมคือโรม่านั่นเองนะจ๊ะต่อที่สกายอิตาเลียรายงานเรื่องราวของยูเวนตุสนะพวกแกนะเตรียมจะยกเลิกสัญญากับปอลป็อกบากองกลางตัวตัดผมซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์ไปสไปเดี๋ยวกูถีบไงท้องไงไส้นะจ๊ะโดยมิดฟิลด์อดีตทีมชาติฝรั่งเศสวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ยนะมีสัญญากับมาลายูเวนตุสอยู่ถึงปี สองพัน ยี่สิบหก แต่ตอนนี้ยูเว่บอกไม่ไหวค่าเหนื่อยก็แพงแถมลงเล่นไม่ได้จนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าแม้จะโดนลดโทษแบนสี่ปีมาเหลือแค่สิบแปดเดือนแล้วก็ตามเนี่ยนะแต่เขามองว่าไม่น่าจะมีประโยชน์กับยูเวนตุสอีกต่อไปเพราะตอนนี้ทีมก็ลงตัวแล้วก็เลยเจรจาการยกเลิกสัญญาเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหลือให้การลงนามพร้อมกันมกราคมนี้ป็อกบาก็จะสามารถเซ็นสัญญาฟรีกับทีมไหนในโลกก็ได้นั่นเองนะเขาบอกตอนนี้มีทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอไปแล้วนะทีมหลายทีมในบิ๊กทีมในยุโรปนะทีมจากซาอุดิโปรลีกและทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาด้วยนั่นเองเขาบอกว่าตอนนี้ป็อกบากับเอเย่นกำลังทำงานอย่างหนักในการเลือกทีมใหม่ซึ่งการเจรจายุติสัญญายกเลิกสัญญากับยูเวนตุสก็จะจบลงในเร็ววันนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะโอ้อีกหนึ่งคนนั้นในวัยห้าสิบเจ็ดปีแล้วยังไม่แขวนสตั๊ดเลยสำหรับคิงคาซูคาซูโยชิมิอุระนั่นเองนะจ๊ะในวัยห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยมีแผนจะลงเล่นต่อในฤดูกาลที่สี่สิบของตัวเองนะกับทีมอย่างแอตเลติโกซูซูกะในเจแปนฟุตบอลลีกหรือดิวิชั่นสี่ของญี่ปุ่นนะจ๊ะก่อนหน้านี้เจ้าตัวอยู่กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวนะแล้วพอมาอยู่กับซูซูกะก็กลายเป็นนักเตะที่อายุมากสุดในเจแปนฟุตบอลลีกเลยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาลงสนามไปเนี่ยนะแล้วพอฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดเนี่ยเขาจะมีอายุห้าสิบแปดปีเลยถือว่าเป็นนักเตะญี่ปุ่นรายแรกๆที่โด่งดังไปทั่วโลกนะจ๊ะหลังจากคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเอเชียปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะแล้วก็คว้าเอเชียนคัพในปีเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาคว้าแชมป์มาทั้งหมดตลอดอาชีพการแข่งเนี่ยสิบแปดถ้วยแชมป์ลีกญี่ปุ่นสี่สมัยกับโตเกียวเวอร์ดี้นะจ๊ะและแชมป์ลีกสูงสุดของโครเอเชียกับดินาโมซาเกร็บด้วยนั่นเองนะก่อนหน้านี้ก็เล่นในซานโตสบราซิลนะพาเมรัสกอริติบาเจนัวดินาโมซาเกร็บวิสเซลโกเบแล้วก็ซิดนีย์ เอฟ ซี ด้วยนั่นเองในวัยห้าสิบเจ็ดปียังไม่เลิกเล่นและจะลุยต่อในวัยห้าสิบแปดปีด้วยนะจ๊ะสำหรับคิงคาซูคาซูโยชิมิอุระนะปิดท้ายกันที่หนึ่งคนที่ทำเจ๊ดำหน้าแตกหน้าแหกเลยนะจ๊ะสำหรับเควินเดอะถอนตัวดีรมรำนั่นเองนะจ๊ะแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของการท่าเรือ เอฟ ซี นะเมื่อวานเซาซีบทสัมภาษณ์บอกโอ้ฟิตพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะลงสนามให้ทีมชาติไทยหลังจากนั้นแป๊บเดียว สี่ห้า ชั่วโมงประกาศถอนตัวเลยโดยมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชทีมชาติไทยแล้วก็นายแพทย์ภัคพลอิสระไกรศีลเนี่ยนะแพทย์ประจำทีมชาติไทยตัดสินใจร่วมกันบอกให้เควินดีรมรำเนี่ยนะถอนตัวจากทัพช้างศึกในชุดฟีฟ่าเดย์ที่จะดวลกับเลบานอนแล้วก็สปปลาวในวันที่ สิบสี่ และ สิบเจ็ด นี้นั่นเองเพราะพบว่ามีการบาดเจ็บมาจากสโมสรนั่นเองนะจ๊ะเขาบอกมีการบาดเจ็บตั้งแต่เล่นให้กับการท่าเรือใน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทู แล้วในการเจอกับเจ้อเจียงเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะเขาบอกสแกนไปสแกนมามีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อสะโพกมีเลือดคั่งอยู่ต้องใช้เวลาการพักฟื้นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์และถ้าเกิดลงสนามอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเจ็บเพิ่มเติมได้นั่นเองนะก็เลยทำให้มาซาดะอิชิแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยตัดสินใจร่วมกันที่จะถอนเควิน ดีรมรัมออกจากทีมชาติไทยชุดนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ไปเรียกวันชัยจารุนงครานแบ็กซ้ายจากทรูแบงคอกมาแทนไปที่เรียบร้อยนี่เท่ากับว่าถอนตัวจากทีมชาติไทยไปเบ็ดเสร็จตอนนี้แปดครั้งแล้วสำหรับเควินเดอะถอนตัวดีรมรำนั่นเองต่อให้เจ็บจริงหรือเจ็บไม่จริงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ประวัติไม่ดีแล้วนะตอนนี้นะเควินนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจจะดำทีมงานง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็ติดตามมาได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีไขหลอดนะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันอวยพรให้พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะจ๊ะในวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้นะก็อวยพรให้พวกแกมีความสุขมากๆนะใครเจอเรื่องยากๆอยู่จะได้มาเอาใจช่วยนะยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ ไปเว้ย